สวัสดีค่ะ
ได้ยินเสียงดังตึงตึงเอวกะหึงอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเก่งเส้นเอวเข่ง แล้วเรา บ่เข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยังหรือว่าเป็นน้ำเส้นจังย้อนไว้ตาม
แต่ปีก่อน
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด
มาค่ะเบิกบานก่อนนะคะ
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดังดังปัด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  ก็อยากไปหาหมอ มีบ่นอยาแก้เส้นเก่า
เพื่ออาการสิ่งของเรา มันเศร้า
เสียง เลง ได้ยินเสียงดังตึงตึงเอวกะหึงอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งเส้นเอวเข่ง แล้วเรา บ่เข้าใจคือกันจักว่าแอว
คอยเป็นยัง เบิกบานก่อนนะจ๊ะ
ย้อนไว้ตามแต่ปีก่อนมาแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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 แอว
สวัสดีครูไมมินค่ะ
แอวลั่นปัดลั่น
ค่อยก็เต้นโมเป็นบอกว่าซ้อมอยู่
เสียงดัง
เอาท่าที่เรามันที่สุดค่ะเบิกบานค่ะลูกท่าไหนก็ได้ที่เรามันที่สุด
ไป หาหมอ มี บ่น้อยาแก้เส้นเก่า
เพื่ออาการสิทุเลา
เมื่อมัน
เพราะมันเศร้า
เศร้า เดาตามเสียง เพลง ได้ยินเสียงเพลงจังหวะโดนใจ ต้องเดาใส่ จนเอวลั่นปัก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 
โอเค โอเคมาค่ะ yes จบกันไปแล้วหนึ่งเพลงนะจ๊ะวันนี้มาเริ่มกันเลยนะคะครูพอลี่มามืดมืดมากๆเลยมาเริ่มกันได้เลยนะคะ เราเบิกบานกันแล้วพอหอมปากหอมคอเนาะเอาไว้วันไหนที่มาแดนเราก็ค่อยแดนกันจริงๆจังๆนะคะ โอเคนะจ๊ะเริ่มเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูพอลี่มามืดมากเลยแล้วงั้นเราจะเริ่มกันเลยนะคะเราจะไม่รอใครแล้วทั้งสิ้นนะคะความมันจนถึงผลลัพธ์ต้องขนาดไหนมาดูกันนะคะ ว่าความที่เราจะมันความที่เรานั้นแน่นอนที่สุดคลื่นที่มันจะดึงดูดได้เร็วที่สุดคือคลื่นร่าเริงเบิกบานถูกต้องไหมคะทุกคนคะ คลื่นที่มันจะดึงดูดได้ดีที่สุดคือคลื่นร่าเริงเบิกบานคลื่นบ้าในความสุขไร้ขีดจำกัดนะคะ โอเค ร้อนเลย <laughs> มาค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เนาะสำหรับใครแน่นอนที่สุดว่านะคะ แน่นอนที่สุดนะคะทุกคนค่ะแน่นอนที่สุดเนาะว่า คนเราทุกคนเกิดมาต่างชนชั้นต่างเชื้อชาติต่างศาสนาเราไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้ ถ้าเลือกเกิดได้เราคงเลือกเกิดเป็นคนรวยแล้วถูกต้องไหมคะ โอเคถ้าเลือกเกิดได้ทุกคนแน่นอนที่สุดว่าทุกคนจะต้องอยากที่จะเลือกเกิดเป็นคนรวยอยู่แล้วถูกต้องไหมคะดังนั้นแต่ว่าวันนี้ถ้าสมมติว่าเราเลือกเกิดไม่ได้แล้วเรานะคะ เราจะต้องยอมจำนนกับชีวิตเหรอหรือ นะคะ ครูพลี่นะคะคุยเรื่องกฎแรงดูดกฎจักรวาลนะคะครูอยู่ใน TSW นะแน่นอนที่สุดหลายๆคนทำงานมาเยอะแยะมากมายครูเองก็เช่นเดียวกันค่ะครูมาจากคนที่ไม่ได้เรียนจบสูงอะไรนะคะอยากจะเรียกอะไรก็เรียกเรียก E เรียก J เรียกอะไรก็ได้ตามใจชอบครูไม่ได้จบครูนะคะแต่ว่าเราทำใน TSW เนาะเราขายสินค้าออนไลน์เราเป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วก็คือเป็นครูสอนออนไลน์และทุกคนก็คือถ้าใครที่มีความรู้แน่นอนที่สุดก็เรียกว่าเรียกว่าครูกันได้ทั้งนั้นนะคะทุกคนค่ะ เนาะแม้วันนี้เริ่มเลยครูพอลลี่ร้อนจัง เต้นไปนิดเดียวได้เหงื่อเลยอะนะคะ ตั้งแต่เด็กจนโตนะคะตั้งแต่เด็กจนโตบางคนสังคมสิ่งแวดล้อมไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้วบางคนอาจจะสุขสบายมาตั้งแต่เด็กเลยแต่ครูพลีเองเป็นคนที่ลำบากมาเยอะค่ะเป็นคนที่เกิดในครอบครัวชาวนาเป็นลูกหลานชาวนาเนาะพ่อแม่ก็คือทำไร่ทำนาดังนั้นคือเรารู้หมดเลยเราผ่านมาหมดเลยความยากลำบากมันเป็นเช่นไรนะคะความยากลำบากเป็นเช่นไร ก็ไปทำนาทำไร่ทำนากับอีพ่ออีแม่นี่แหละนะคะ เอาทุกอย่างนะคะเออตั้งแต่เบิดพอนำนาเสร็จดำนาเสร็จไปรับจ้างเขาไปรับจ้างถอนหญ้า ไปรับจ้างถางหญ้า เอาหุ่นเอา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 หญ้าออกแบบไล่อ้อย ไล่ป่าไล่มันไล่อะไรก็แล้วแต่เนาะจ้างเมื่อก่อนเนาะถ้าใครแบบว่าที่แบบเกิดรุ่นราวคราวเดียวกันก็จะรู้นะคะ ครูพลีเนาะไปรับจ้างแต่วันละห้าสิบบาทนะคะเราทำมาเยอะแยะมากมายแล้วค่ะเราทำมาเยอะแยะมากมายหลายสิ่งแล้วแต่ทำไมชีวิตของเรามันถึงยังไม่สำเร็จเพราะว่าอย่างหนึ่งนะคะที่เรายังไม่รู้เพราะเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรนั่นแหละนะคะแน่นอนที่สุดวันนี้ถ้าถึงแม้ว่าคุณจะผ่านอะไรมาแล้วเยอะแยะมากมายคุณจะเคยทำงานมาเยอะแล้วเยอะแยะมากมายสากกระเบือยันเรือรบ อย่างครูเพอรี่ก็เช่นเดียวกันแต่วันนี้มันไม่เกี่ยวว่าชาติตระกูลคุณมาจากไหนมันไม่เกี่ยวว่าคุณจะเกิดในชาติตระกูลร่ำรวยหรือคุณจะเกิดมาเป็นคนจนหรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้ถ้าการที่อยากจะสำเร็จมันง่ายมากๆเพราะเราเรียนรู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลเรารู้ทางลัดของชีวิตแล้วดังนั้นทำไมเราจะต้องเฉยถูกต้องไหมคะ แล้วเรารู้อยู่แล้วถ้าถ้าแบบใครที่ได้ติดตามครูพอลลี่มานะคุณก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าครูจะคุยเกี่ยวกับการกฎแรงดูดกฎจักรวาลนะคะครูจะคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เพราะมันเป็นสิ่งที่เราแบบว่าคือเราใช้กันอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ว่าเรากำลังใช้มันอยู่ เพราะเราใช้กับความรู้สึกเนี่ยแหละค่ะเราใช้กับความรู้สึกคลื่นความรู้สึกของเราแล้วนะคะวันนี้มาเข้าเรื่องกันเลย ครูพอลลี่ไม่เยินเยอะแล้วนะคะเข้าเรื่องกันเลยเนาะ แน่นอนที่สุดว่าเราทำไมจะต้องทำงานหาเงินสิ่งที่โฟกัสสิ่งที่หลายๆคนและตัวครูพอลลี่เองเช่นเดียวกันเราโฟกัสที่การหาเงิน เราโฟกัสที่การหาเงินมันเลยทำให้ ชีวิตของเรามันมีความขาดแคลนเพราะมันไม่ได้อยู่ในคลื่นของความเหลือเฟือเพราะว่าคำหาเงินคำว่าหาเงินตราบใดก็ตามที่คุณไปตามหามันคุณไปวิ่งหามันนะคะ มันจะไม่ได้มีทางที่จะแบบว่าจะได้มาง่ายๆ แต่วันใดเมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้เราหยุดที่จะวิ่งหามัน แล้วเราทำตัวเป็นคนที่เหลือเฟือแล้ววันนี้เปลี่ยนจากการหาเงินแน่นอนที่สุดทุกคนหาเงินอยู่แล้วทุกคนอยากที่จะมั่งมีสีสุขอยากที่จะมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นมาอยู่แล้วแต่เราเปลี่ยนจากการหาเงิน เป็นคำว่านะคะ ฉันสามารถที่จะมั่งคั่งร่ำรวยได้ฉันสามารถที่จะมีชีวิตที่ดีได้ คุณจะรู้สึกดีกว่าการที่เราจะต้องมีความรู้สึกมีการจิตตั้งต้นที่ว่าเราจะไปวิ่งหาเงินไหมคะ นะคะทุกคนค่ะ นะวันนี้แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ลึกสักนิดนึงแต่ว่าถ้าคนที่เขาอยากจะสำเร็จอ่ะเขาก็จะต้องเข้ามาฟังเขาจะต้องมาศึกษาและเรียนรู้อยู่แล้วเพราะคนที่อยากจะสำเร็จเขาจะขวนขวายหา หาหนทางที่มันจะสำเร็จอยู่แล้วไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปบอกใครให้เธอมาสำเร็จไปบอกไปบังคับใครให้มาสำเร็จให้มาหาลู่ทางหาวิธีการของการที่จะสำเร็จนะคะ ครูพอดีแวะพักกินน้ำนะคะ สวัสดีค่ะ นะคะ ต่อกันเลยนะคะทุกคนเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะคะนะ แน่นอนที่สุดนะคนที่เขาอยากจะสำเร็จเขาจะต้องตามหาวิธีการ อยู่แล้วนะคะอันดับแรกคือข้อที่หนึ่งคือเราไม่ต้อง จากที่ว่าการที่เรานั้นจะไปวิ่งหาเงินเปลี่ยนมาเป็นฉันสามารถที่จะรวยได้ฉันสามารถมั่งมีมั่งคั่งได้นั่นคือข้อที่หนึ่งนะคะ แน่นอนที่สุดว่าบางทีบางทีถ้าเราพูดพูดไปอย่างเงี้ยสวัสดีพี่ครูดวงรักค่ะ การที่เรานะคะการที่เราหลายๆคนออกมาแบ่งปันหลายๆคนออกมานะคะ เจนค่ะการที่เราแบ่งปันหลายๆคนออกมาให้ความรู้หลายๆคนออกมา แบ่งปันและก็คือแบบหลายๆสิ่งทั้งวิดีโอทั้งอะไรก็แล้วแต่เนาะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดถ้าการที่คนคนหนึ่งอยากที่จะสำเร็จอ่ะ เขาก็จะไปหาฟังเอาเองแต่ว่าถ้าเขาไม่ได้อยากสำเร็จเขาก็จะ ฟังแล้วก็ผ่านๆไปแล้วก็จะแล้วก็จะพูดว่าพูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องนนนั่นนี่ฉันก็มีชีวิตที่ดีอยู่แล้วนนนั่นนี่นะคะ แต่สิ่งหนึ่งเลยถ้าครูพอลี่นะคะถ้าใครที่เข้ามาฟังไลฟ์นี้จะโชคดีมากๆสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องมีจากที่ว่าจิตตั้งต้นของเราที่ว่าเราหาเงินเปลี่ยนมาเป็นฉันมั่งมีมั่งคั่งได้ฉันสามารถที่จะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันปรารถนามันจะทำให้อารมณ์และความรู้สึกของเราแตกต่างทันทีถูกต้องไหมคะถ้าใครที่คิดตามถ้าใครที่แบบว่าฟังกันรู้เรื่องใครที่แบบ ขอบคุณค่ะใครที่ฟังกันรู้เรื่องใครที่คลื่นตรงกันก็จะได้เจอกันอยู่แล้วบุญเสมอแล้วเจอกันอยู่แล้วนะคะทุกคนคะแค่คุณเปลี่ยนจากการที่คุณวิ่งตามหาเงินมาเปลี่ยนเป็นฉันสามารถที่จะมั่งมีมั่งคั่งได้ ฉันเป็นคนโชคดีอยู่แล้วนะคะนั่นคือข้อที่หนึ่งนะคะส่วนข้อต่อมานะคะทุกคนค่ะคุณก็รีบไปไวๆเลยนะคะ ใครได้ฟังโคตรโชคดีจริงๆค่ะนะคะส่วนข้อที่สองคือ ฉันสามารถที่จะเสกสร้างชีวิตของฉันได้ฉันเสกสร้างชีวิตของฉันได้ฉันจะมั่งมีมั่งคั่งขนาดไหนก็ได้ เพราะคนเราทุกคนคือพระเจ้ามาเกิดอยู่แล้วคนเราทุกคนคือก๊อดมาเกิดอยู่แล้วนะคะหลายๆคนอาจจะไม่รู้หลายๆคนอาจจะยังแบบว่ายังใช้ชีวิตเดิมๆตามมีตามเกิดตามเวรตามกรรมแล้วแต่เวรแต่กรรมจะพาฉันไปหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะนะคะแต่วันนี้ถ้าเราได้ล่วงรู้ความลับแล้วเรารู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลเรารู้ที่คนระดับโลกเขาใช้กันแล้วอ่ะคุณจะเก็ตทันทีนะคะคุณจะเก็ตทันทีแล้วคุณจะอนุญาตตัวเองทันทีนะคะ ส่วนข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามคือบอกกับตัวเองไปเลยว่าฉันนี่แหละคือแม่เหล็กดึงดูดเงินทุกสกุลนะคะ ฉันนี่แหละคือแม่เหล็กดึงดูดเงินทุกสกุล เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ได้กำหนดตัวคุณเองอ่ะคุณก็จะใช้ชีวิตไปวันๆแล้วคุณก็คุณก็จะเอาแต่ว่าใช้ชีวิตไปวันๆเอ่อใช้ชีวิตแบบว่าเออตามมีตามเกิดไปหรืออะไรก็แล้วแต่อารมณ์ความรู้สึกปล่อยมันไปตามเวรตามกรรมตามกาลละเวลาที่จะพาฉันไปหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็จะเป็นแบบนั้นนะคะแต่วันนี้ถ้าเราอยากที่จะมีผลลัพธ์ที่มันโคตรยิ่งใหญ่มีผลลัพธ์ที่มันแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงๆอ่ะคุณจะต้องมันเบอร์ไหนคุณจะต้องสนุกร่าเริงเบอร์ไหน แค่ยิ้มอ่อนนะไม่ทันหรอกนะคะทุกคนจ๋ายิ้มอ่อนไม่ทันกินนะคะบอกได้เลยว่ายิ้มอ่อนไม่ทันกินถ้าคุณสวัสดีคุณดอกรักค่ะ วันนี้ความลับที่มันสำคัญมากๆความลับที่มันโคตรเด็ดมากๆมันอยู่ตรงนี้นะคะ คุณจะแค่ใช้ชีวิตเป็นวันเรียบร้อยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ทันกินนะคะถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆคุณจะต้องลุกขึ้นมามันเบอร์ไหนนะคะคุณจะต้องแบบว่า จินตนาการเบอร์ไหนนะคะจินตนาการถึงความมั่งมีมั่งคั่งเบอร์ไหนถ้าคุณแบบว่าแค่ยิ้มอ่อนเฉยๆชีวิตฉันก็ดีอยู่แล้ว nothing change นะคะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้นะคะทุกคนค่ะมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยค่ะเพราะมันเพราะว่าอะไรเพราะกฎแรงดูดกฎจักรวาล การที่คุณจะเปลี่ยนแปลงได้นั้นมันจะต้องบ้าในอารมณ์บ้าในความรู้สึกของเราเราไม่ได้ไปบ้ากับใครค่ะเราบ้ากับตัวเราเองแล้วเราสร้างจินตนาการของตัวเราเองอยู่ในห้องของเรา นะคะเราสร้างจินตนาการของตัวเราเองอยู่ในห้องของเราหรือว่าอยู่ในอารมณ์หรือว่าถ้าเราไปข้างนอกเราก็ร่าเริงเบิกบานได้มันไม่มีมันไม่มีใครว่าอยู่แล้วมันไม่ผิดอยู่แล้วค่ะเพราะอะไรเพราะเราหลอกตัวเราเองหลอกตัวเราเองเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้มีชีวิตที่ดีได้จริงๆเพราะกฎแรงดูดกฎจักรวาลเขาจะทำทำงานที่อารมณ์และความรู้สึกของเราตราบใดที่อารมณ์ของคุณยังแบบว่ายิ้มอ่อน ยิ้มอ่อนเฉยๆหรืออะไรมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนอยู่แล้วถ้าคุณอยากที่จะเปลี่ยนจริงๆคุณจะต้องใส่ข้างในใส่คลื่นใส่ไวเบชั่นจากข้างในหัวใจของคุณนะถ้าคุณแบบว่าร่าเริงขนาดไหนอย่างที่ครูเบอรี่เต้นไปเมื่อตอนต้นต้นคลิปนะ แต่ครูเบอรี่เต้นไปเมื่อตอนต้นคลิปนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะครูเบอรี่คือแบบ คือมันสนุกอะทุกคนจริงๆนะถ้าคุณนึงถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่แบบว่า เป็นคนเรียบร้อยเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออกเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองคุณมาลองเปลี่ยนแปลงตัวเองไปอ่ะมันจะสนุกมากๆจริงๆมันสนุกมากๆนั่นแหละมันจะทำให้นะคะพอคลื่นเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนจากการที่เราเป็นคนเรียบร้อยเปลี่ยนจากการที่เราเป็นคนเพิกเฉยครูพอลลี่เองเป็นคนหนึ่งที่แบบเป็นคนที่แบบ จริงจังแล้วก็ ขึงขังแล้วก็เอาจริงเอาจังกับชีวิตแล้วก็ไม่ใช่คนที่จะเชื่ออะไรได้ง่ายๆนะคะ จนชีวิตของเรามันก็ไปแบบนั้นแหละมันก็ไปตามชีวิตของเราที่ผ่านมามันก็ไปตามที่เราเชื่อนะคะทุกคนแต่พอเราได้มาร่วมรู้ ความลับของชีวิตกับกฎแรงดูดกฎจักรวาลในมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวัน The Secret และ Neuron มันทำให้เรารู้เลยว่าอะไรที่มันจะเป็นคลื่นที่จะเปลี่ยนแปลงอารมณ์ของเราเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราคุณก็แค่ลุกขึ้นมาบ้าในอารมณ์บ้าในความรู้สึกของคุณนั่นแหละคุณคิดจินตนาการไปเลยว่าโอ้โหชีวิตฉันดีขนาดไหนแดนไปเลยค่ะไม่ต้องสนใจใครวันนี้ถ้าเรามามัวสนใจคนอื่นมาแคร์คนอื่นถ้ามามัวแคร์ว่า ฉันไม่ชอบเลยที่เธอออกมาเต้นเต้นเต้นอะไรของเธอฉันไม่ชอบเลยที่เธอไลฟ์สดหรืออะไรก็แล้วแต่ ถามเพื่อนกลับไปเลยค่ะว่า เธอมาเลี้ยงดูฉันหรือเปล่าล่ะ เธอจะให้เงินฉันไหมสักสิบล้าน โอเคฉันจะหยุดเต้นโอเคฉันจะหยุดออกมาหน้ากล้องนะคะ วันนี้ชีวิตของเราไม่เกี่ยวกับใครเลยค่ะมันเกี่ยวกับตัวเราล้วนๆสนุกสนานร่าเริงเบิกบานบ้าในอารมณ์บ้าในความรู้สึกของเราถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เร็วที่สุดคุณจะต้องบ้าให้สุด มันให้สุดบ้านบ้านในที่นี้ไม่ได้ไปบ้าให้ใครไม่ได้ไปบ้าสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะคะบ้าคือบ้าในอารมณ์ของเราบ้าในความรู้สึกของเรานั่นเองนะคะทุกคนจ๋า กับการที่เราจะใช้ชีวิตไปวันๆมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรดังนั้นคือมันไม่เสียหายเลยถ้าคุณจะลุกขึ้นมาบ้าในอารมณ์ของคุณและสร้างจินตนาการในหัวของคุณให้มันเกิดว่าคุณได้รับทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วเรียบร้อยนะคะ มันก็โคตรง่ายๆมากๆเลยถ้าคุณอยากที่จะเปลี่ยนแปลงมันจริงๆเราก็แค่ลุกขึ้นมานะคะ ใช่ค่ะโคตรโชคดีเราก็แค่ลุกขึ้นมามันไม่ได้เสียหายอะไรแถมมันยังทำให้เรามีความสุขกับชีวิตมันทำให้เรามีความสุขในอารมณ์เราอะเมื่อเรามีความสุขเมื่อเราสนุกสนานเมื่อเราได้ออกมาเต้นเมื่อเราได้ออกมาปลดปล่อยจิตใต้สำนึกของเราอะค่ะข้างในตัวเราเขาเหมือนเด็กน้อยห้าขวบ เมื่อเราได้ปลดปล่อยเขาออกมามันโคตรจะแบบจะดึงดูดอะไรให้ให้คุณได้หมดเลยอะ ถ้าคุณอยากจะมั่งมีมั่งคั่งขนาดไหนมันก็ได้ทั้งนั้นค่ะอยู่ที่ว่าวันนี้คุณจูนติดกันหรือยังกับจิตใต้สำนึกของคุณอยากที่จะมั่งมีมั่งคั่งได้จริงๆก็ลุกขึ้นมาทางลัดที่โคตรลัดที่สุดคือลุกขึ้นมาร่าเริงเบิกบานมันในอารมณ์ของเรานี่แหละ วันวันหนึ่งดูว่าตัวเองมีความสุขขนาดไหนนะคะวันวันหนึ่งไม่ใช่ว่าเอาแต่เครียดเอาแต่นินทาชาวบ้านเอาแต่นู่นนั่นนี่ ใช้ชีวิตไร้สาระไปวันๆอันนั้นคือชีวิตคุณก็ไม่ได้เปลี่ยนอยู่แล้วค่ะอยากได้ผลลัพธ์ใหม่แต่การลงมือทำน้อย ก็ไม่ไม่มีอะไรอยู่แล้ว คุณจะอยากได้เนี่ยคุณอยากได้อะไรคุณก็จะต้องทำให้มันคู่ควรนะคะ อยากได้ผลลัพธ์ใหญ่ก็จะต้องลงมือทำให้ใหญ่ อยากอยากจะเป็นคนที่มีผลลัพธ์ ก็จะต้องเป็นคนที่มีพลังสูง ไม่ใช่พลังงานอ่อน พลังอ่อนแบตน้อยแบตอ่อน คุณก็จะได้ตามนั้น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตของคุณมันจะเปลี่ยนได้ก็เพราะพลังงานในตัวของคุณนั่นแหละนะคะ บอกได้เลยวันนี้คลิปนี้แพงมากๆนะคะ ทุกคนจ๋าใครได้ฟังโคตรโชคดีนะคะ วันนี้ก็ง่ายๆสบายๆนะคะครูพอดีมาสั้นๆเนาะสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณคือคุณจะต้องใส่พลังงานคลื่นอารมณ์ความรู้สึก ความสุข ความร่าเริงเบิกบานในหัวใจของคุณ แล้วคุณใส่ให้มันเต็มที่คุณมันให้มันเต็มที่ ไม่ต้องไปสนใจโลกภายนอก ไม่ต้องไปแคร์ชาวบ้าน เพราะชาวบ้านไม่ได้ไปหาให้เรากิน ไม่ต้องไปแคร์เพื่อน ไม่ต้องไปแคร์ว่าใครจะคิดยังไงกับคุณ เพราะคุณไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร เอาแค่นี้ก็ถือว่า perfect แล้วนะคะทุกคนถูกต้องไหมคะ ดังนั้นคือไปต่อเสมออยากจะมั่งมีมั่งคั่ง อยากจะสร้างผลลัพธ์ให้ชีวิตตัวเองได้ วันนี้เป็นคนพลังงานสูงหรือยังนะคะ เป็นคนที่ลงมือทำแบบสุดจิตสุดใจหรือยังลงมือทำแบบสุดชีวิตหรือยังนะคะ เมื่อคุณลงมือทำสุดชีวิตแล้วแน่นอนที่สุดว่าทุกการลงมือทำของของเราจักรวาลไม่เคยทอดทิ้งคุณอยู่แล้วค่ะ ความสำเร็จมันได้มาอยู่แล้ว มันอยู่ที่ว่าถ้าเราไม่ได้ล้มเลิกไปซะก่อนความสำเร็จคุณได้ครอบครองมันแน่นอนนะจ๊ะทุกคนค่ะ ง่ายๆ สบายๆนะคะ ใครเจอครูพอลลี่โคตรโชคดีหนักมาก วันนี้ไปแล้วค่ะ Love you.